Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูแพรว Channel ค่ะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนอะไร นักเรียนไปดูกันค่ะ
วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ก่อนที่เราจะไปดูอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องการขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ จากคลิปที่แล้วครูแนะนำไปแล้วว่าอะไรบ้างที่เป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ อย่างเช่นบัตรประชาชนนะคะ รหัสผ่าน หรือว่าวันเดือนปีเกิดเลข 13 หลักอะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ เมื่อนักเรียนพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว หรือถูกผู้ไม่หวังดีแอบนำข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนไปใช้นะคะ ให้นักเรียนสามารถขอความช่วยเหลือหรือแจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดังนี้นะคะ ก็คือ 1. แจ้งให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือครูทราบนะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเหลือนักเรียนได้นะคะ 2. นำหลักฐานแจ้งผู้ดูแลระบบของสมาชิกเว็บไซต์เพื่อขอเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะคะ 3. ให้ผู้ปกครองพาไปแจ้งตำรวจให้ดำเนินการนะคะ อย่างเช่นมีผู้ไม่หวังดีนำรูปของนักเรียนไปใช้ไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ดีนะคะ นักเรียนสามารถบอกให้ผู้ปกครองพาไปแจ้งตำรวจได้เลยนะคะ 4. แจ้งไปยังเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อระงับการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนะคะ 5. ให้ผู้ปกครองนำหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับธนาคารไปแจ้งธนาคารเพื่อขอเปลี่ยนรหัส อย่างเช่นนักเรียนมีการใช้แอปพลิเคชันของธนาคารนะคะ นักเรียนสามารถให้ผู้ปกครองนำหลักฐานไปแจ้งธนาคารเพื่อขอเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะคะ ต่อไปเรามาดูอันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้ใช้งานจำเป็นต้องใช้ข้อมูลส่วนตัวในการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าไปใช้งานนะคะ เช่น การเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ต่างๆ จะต้องมีการใส่ที่อยู่อีเมลหรือรหัสผ่าน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่น ผู้ไม่หวังดีแอบนำข้อมูลส่วนตัวของเราออกไปใช้ได้นะคะ ในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อาจมีผู้ไม่หวังดีนะคะ วางแผนทำร้ายบุคคล หรือวางแผนขโมยทรัพย์สินของเราได้ โดยบางครั้งการขโมยข้อมูลส่วนตัวอาจมาในหลากหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นใช้ผลประโยชน์มาหลอกล่อเพื่อให้บอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ อย่างเช่นส่งข้อความมาที่โทรศัพท์ของเราว่าคุณคือผู้โชคดีนะคะ ให้ส่งเลขที่บัญชีกลับไปนะคะ อันนี้นักเรียนสมควรทำไหมคะ ก็คือไม่ต้องส่งเลขที่บัญชีกลับไปโดยเด็ดขาดนะคะ และให้รีบแจ้งให้ผู้ปกครองทราบทันทีนะคะ หรือมีคนนำรูปภาพของนักเรียนไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ และเขียนข้อความหยาบคายทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง นักเรียนสามารถบอกผู้ปกครองทราบเพื่อแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนำหลักฐานแจ้งผู้ดูแลเว็บไซต์ เพื่อระงับการเผยแพร่ข้อมูลได้นะคะ ต่อไปดูใบกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลดังต่อไปนี้ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ ข้อ 1 โพสต์บนโลกออนไลน์ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไร เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ ไม่เหมาะสมนะคะ เราไม่ควรโพสต์ว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไรนะคะ เช่นวันนี้อยู่บ้านคนเดียวเหงาจังเลย อันนี้ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะอาจจะมี มิจฉาชีพนะคะ ย่องไปบ้านเรานะคะ ในตอนที่เราอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเราเองได้นะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ การเล่นเกมออนไลน์เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เหมาะสมไหมคะ เหมาะสมนะคะ ถ้าเราทำการบ้านเสร็จเราก็สามารถเล่นได้นะคะ แต่ถ้าการบ้านยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งเล่นนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 3 เผยแพร่ ต่อไปข้อ 3 เผยแพร่รูปภาพเพื่อนที่กำลังนอนหลับบนโลกออนไลน์นะคะ เหมาะสมไหมคะ เพื่อนกำลังนอนอ้าปากฟันหลออยู่ ไม่เหมาะสมนะคะ อันนี้เป็นภาพที่อาจจะทำให้เพื่อนเราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้นะคะ เพื่อนอาจจะแจ้งตำรวจจับเราได้นะคะ สามารถจับได้นะคะ เพราะว่ามีพรบคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้สามารถจับได้ อาจจะไปเสียค่าปรับนะคะ หรืออาจติดคุกได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 4 ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ อันนี้เหมาะสมไหมคะ เหมาะสมค่ะ เหมาะสม การค้นหาข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ สามารถค้นได้จากหลายๆแหล่งในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 5 โพสต์เลขบัตรประชาชนลงบนอินเทอร์เน็ต อันนี้เหมาะสมไหมคะ อันนี้ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนนำเลขบัตรประชาชนของเราไปใช้ในทางที่ผิดได้นะคะ อย่างเช่นการกู้เงินนะคะ อันนี้ไม่ควรนะคะ
สำหรับวันนี้ครูแพรวก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าครูแพรวจะมาสอนอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
Zombie Apocalypse.